เรื่องของการขึ้นโครงการกำไรแน่แค่ต้องหา gap ให้เจออุ้ยแล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ยแล้ว gap มันคืออะไรวันนี้ผมจะคุยเรื่องของกระบวนการคิดเป็นหลักลำดับขั้นตอนของกระบวนการคิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีเข็มทิศแล้วก็ไปได้ถูกทิศทางตั้งแต่เริ่มต้นในกระบวนการแต่ละกระบวนการเนี่ยก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่ ควรคำนึงถึง แล้วเราจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการเหล่านั้นนะครับทีละ step นะครับไอ้ตาเอกนี่คือใคร ทำไมอยู่ๆจะมาพูดให้ทุกคนฟังมันคือใครเนี่ยอ่ะฮะผมชื่อเอกนะครับนามสกุลปนาถกูลปีนี้ก็40กลางๆนะครับจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นก็คือว่าจากเป็นสถาปนิกปุ๊บก็ เริ่มที่จะทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ เป็นผู้รับเหมาเป็น home builder เป็นคนที่ รับสร้างบ้าน ผลงานที่ผ่านมานะครับของผมโครงการที่ทำเองอยู่ที่ลพบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน interior ของบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นงานออกแบบ นะครับอันนี้ก็เป็นงานรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นงาน รับสร้างบ้านเหมือนกันนะครับก็คือว่าก็จะอยู่ในทุกองค์ประกอบของ industry นี้โอเควันนี้ overview เลยทั้งหมดเลยเนี่ยเรามามีเวลาแค่ประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยมาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับ process ทั้งหมดก็คือว่าเราจะมาดูว่า general process ทั้งหมดเลยเนี่ยคือที่ผ่านมาหรือคนที่ทั่วไปที่เพิ่งเริ่มมาเนี่ยเขาทำอะไรกันมาที่ผ่านมานะครับที่เราเห็นทั่วไปเลยว่าเขาทำอะไร process ปกตินะครับหลังจากนั้นแล้วก็มาดูว่าไอ้ process นั้นน่ะผลลัพธ์มันคืออะไร หลังจากนั้นก็คือมาดูว่าอ่ะแล้วเราก็มาคุยเรื่อง gap กันดีกว่าว่าไอ้ gap เนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะใช้งานหรือเราหา gap ยังไงนะครับโดยที่ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้กระบวนการของ Design Thinking เข้ามาจับในการที่จะ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะคุยเรื่อง case study กันว่าตัวอย่างที่เอาแนวคิดของตัวกระบวนการคิดนี้มาใช้แล้วมา apply ประยุกต์ใช้เนี่ยใช้แบบไหนนะครับแล้วมันเกิดผลลัพธ์ยังไงนะครับและสุดท้ายก็จะเป็น Q&A แล้วก็มาถามตอบกันอันนี้เป็น general process เลยนะครับ ทั่วไปเลยที่ คนที่เพิ่งเริ่ม และคนที่อยากจะทำหรือคนที่ทำไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดก็คือว่า เฮ้ยอยากทำจังเลยอ่ะทำไงดี หาที่ดินก่อนเว้ยหาที่ดินแล้วไงแบ่งแปลงดีกว่า นวลไม่รู้อ่ะอยากได้เนี้ยอยากได้หน้า20เนี่ยมันแบ่งได้กี่แปลง แบ่งไปเลยแบ่งไปเลยแบ่งเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยไปหาอบต.หรือไปหาแบบบ้านเนี่ยสวยไปเอาแบบมาลงหน้ามัน8เมตรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ไปหาบ้านที่หน้า8เมตรมาลงเลย เอาของมาลงปุ๊บเอาละพอหาลงได้แล้วแล้วไง ก็ต้องหาไฟแนนซ์สิแล้วก็หาคนมาลงทุนแล้วลงยังไงกู้หรือเปล่าหรือมีเงินเองหรือไปหาธนาคารหรือไปชวนคนมาลงทุนอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้ เสร็จแล้วปุ๊บอ้าวทำไงต่อล่ะก็ทำการตลาดดิก็ทดสอบตลาดหรือ โฆษณา ยิงเลยยิงโฆษณาเลยแล้วก็ ขายตอบจองแล้วก็ ก่อสร้างเลยที่เกิดขึ้นเลยที่ผ่านมาหรือว่า ถ้าไปดู อาจารย์หลายๆท่านที่คุยกันอันนี้ก็คือไม่พูดถึงแต่ว่าเป็นกระบวนการที่คนเข้าไปเข้าใจว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยก็คือว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากก็แบ่งแปลงแล้วก็หา Product มาลง แล้วก็ขาย ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง นะครับทีนี้มันก็จะ end up อย่างนี้ครับเรามีคำถามอยู่ว่าไอ้สิ่งที่กระบวนการที่เราบอกเมื่อกี้เนี้ยคุณรู้ได้ยังไงอะ ว่าไอ้แบบที่คุณเลือกมาลงอะ ต้องเป็นสไตล์นี้ เรารู้ได้ยังไงครับ process ที่นี่คือ process ของที่ผมทำถือว่าเป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งนะครับที่ นำเสนอโดยนายเอกเนี่ยนะครับผมมี process ง่ายๆคือว่าถามตัวเองว่าเฮ้ยอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราที่เรายืนณจุดนี้เราทำอะไรเราอยากทำอะไร เราหา gap ให้เจอ identify gap นะครับ financial goal by gap ก็คือว่า identify opportunity ก็คือว่าชี้เป้าถูกว่า ไอเนี่ย มันมีช่องอยู่นะถ้าเราใช้ช่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเจอของดีที่ เป็นตลาดของเราเองที่โดยไม่ได้เล่นกับตลาดของชาวบ้านเขานะครับ อยากมี5 ล้าน อยากมี20 ล้านโครงการนี้คุณต้องรู้เลยว่าคุณอยากมีเท่าไหร่แต่ว่า ไอ้ financial goal ตัวเนี้ยมันจะถูกมีแผนที่ทำให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย เป็นได้หรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณ หาแกปเจอแล้วคุณรู้ว่าแผนคุณไปได้แล้วเนี่ย คุณออกแบบ product design ขึ้นมานะครับ product design ขึ้นมาหลังจากนั้น เป็น project planning แต่ละหัวข้อที่ผมจะขยายอีกทีหนึ่งนะครับและ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเซลล์แล้วก็ รับเงิน ซึ่งกว่าจะถึงจุดนี้นี่ เหนื่อยเหนื่อยนะครับเพราะว่า บ้านมันเป็น product ที่มันไม่ได้สร้างมันไม่ได้สร้างเสร็จ 3-4 วันเสร็จนะมันเป็นหลายเดือน